ช่วงที่ผ่านมาหลายคนถามหาทนายอนันต์ชัยนะครับ ว่าเอ๊ะทนายอนันต์ชัยเงียบหายไปไหน ตอนนี้ทนายอนันต์ชัยอยู่ไหน หลายคนตั้งคำถาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องผมในช่วงที่ผมทำข่าว23ศพนะครับผมแล้วก็มา เสร็จแล้วผมก็กลับมาในช่วงที่ผมป่วยพอดีนะครับผมก็มีคนถามเข้ามาอยู่พอสมควร ผมก็ได้ตอบบ้างนะครับ คือจะบอกงี้ว่า ทนายอนันต์ชัยฝากมาบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะให้ค่าขนาดนั้น นะครับ ก็ไม่ได้แบบจะให้ค่าซะทุกเรื่อง นะครับ ก็รอให้มันเป็นไปตามขั้นตอนว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้นะครับ ทนายอนันต์ชัยก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ประเด็น ศาลยกคำร้องในคดี ของ โหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัย หลายท่านก็คงจะได้ติดตามก็คงจะได้เห็นไปแล้วแหละ แต่ว่า จะให้มาดูว่าทนายอนันต์ชัยโพสต์อะไรบ้าง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ไปฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบนะ ที่สำคัญนะครับผมตอนนี้ทาง YouTube นะครับมีระบบ ใหม่ขึ้นมานะครับ2 เดือนเท่านั้นนะครับผมเกี่ยวกับ Shopee นะฮะ ตะกร้าสามารถปักตะกร้าได้ ทุกท่านสามารถกดเข้าไปที่ตะกร้ามันจะขึ้นแถบด้านล่างนะครับผมด้านล่างคลิป มันจะมีลิงก์เล็กๆนะครับผม เป็นตะกร้าเล็กๆอยู่ ก็กดเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับทุกท่านฝากสนับสนุนช่องนะครับค่าคอมก็จะเป็นเจ้าของช่องที่ได้ มันก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับทุกท่าน 1% 2% 3% 4% น่ะค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนกัน ก็มีทั้งของกินของใช้มีทุกอย่างนะครับผม ก็เหมือนปกติเราซื้อผ่านแอป ไอ้ Shopee อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ามากดผ่าน YouTube ไปเฉย YouTube ก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นกับเจ้าของช่อง อันนี้ผมฝากนิดนึงนะ ทุกคลิปเลยนะครับ ผมก็จะแปะ ไว้นะครับผม นะ ก็ ให้ความสนใจกับ YouTube เขาก็จะแบบช่วยดันเราเหมือนกันอีกทางหนึ่ง นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ผมที่สะดวกนะครับ ที่ชอบ ช็อปออนไลน์นะฮะโอเค มาดูทางทนายอนันต์ชัยนะครับ ผมว่าโพสต์ว่าอย่างไรนะครับล่าสุดนี้นะ คือถ้าจะไม่อัปเดตเลยหลายคนก็จะสงสัยเอ้ามันยังไงกันเนี่ยทำไมเงียบจังเลย ทนายอนันต์ชัยทำไม ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยหลายคนก็จะเป็นห่วง ก็จะคิดมากนะครับ ว่าถอยกันแล้วเหรอหรืออะไร หรือยังไง นี่ นะครับ ทนายอนันต์ชัยโพสต์เมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวบอกงี้ก่อนว่า ทาง ทนายอนันต์ชัยนี่ก็มี คดีที่แบบมันต้องทำมาเยอะอยู่ นะครับ ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับผมเมื่อไม่นานนี้เองนะก็รับคดีที่เกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นะครับผมที่มีการโกงเงินอะไรกันนะครับผม นะครับ แล้วก็มาพูดประเด็นของท่านวอ นะครับก็จะโพสต์เรื่องของท่านวออยู่แล้วก็พูดคลิปไปหลายคนคงจะเห็นคลิปแล้วใช่ไหมครับบางท่านก็อาจจะเห็นด้วยบางท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วย แต่ทางทนายอนันต์ชัยกับมหาหมีก็ยืนยันว่าพูดแบบกลางๆที่สุด นะครับก็คือแบบไม่ได้แบบว่าจะเข้าข้าง อะไรขนาดนั้นแต่ว่าพูดไปตามเหตุตามผลพูดไปตามข้อเท็จจริง พูดไปตามเรื่องตามราวที่มันเกิดขึ้น โอเคมาที่โพสต์ทนายอนันต์ชัยครับผมว่า ศาลเยาวชนสุราษฎร์ธานี ยกฟ้อง คดีที่หัวหน้าแก๊งเชื่อมจิต ยื่นคำร้องให้รายการโหนกระแสลบคลิป อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้า CR ทนายตุ๋ยนะครับผม นี่นะครับ หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็น นะครับ ก็ประมาณว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องคดีเชื่อมจิตขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าทางฝั่งเชื่อมจิตเองก็ยังไม่ได้ชนะสักคดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนร้องซะเองนะครับผมร้องหลายคนหลายเรื่อง แม้จะร้องสื่ออีกหลายๆสำนักนะครับในช่วงหนึ่งที่ไปโวยวายที่พม.นะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็มีผมอยู่ในนั้นด้วยนะครับอยู่ในสื่อตอนนั้นก็จะมีพวกท็อปนิว เปิดปากกับภาคภูมินะครับผม แล้วก็เคลียร์ชัดๆคนดังนั่งเคลียร์ ใช่หมดเลยนะครับตอนนั้นที่ออกหลายๆรายการเนาะปรากฏว่าทางเชื่อมจิตเขาก็ไม่พอใจ นะครับเขาก็หาว่าแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะ ให้ทางพม.นี่รับรองนะครับ แล้วก็จะร้องทุกสื่อในตอนนั้นมีจอนนี่ แฟมิลี่ด้วยที่แปะอยู่ <laughs> ที่เป็นยูทูบเบอร์ทำข่าวนะครับ ปรากฏว่าก็รอดตัวไปนะครับตอนนั้นนะครับเพราะว่าพม.เขาก็ไม่เอาด้วยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องอะนะ ทนายชัยก็คือโพสต์ก็ประมาณแบบแสดงความยินดีนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ คดีหลักนะครับเราก็รอแหละนะครับผมรอให้ทางกองปราบเขาได้ทำงานก่อนนะครับว่าจะยังไงมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว นะ และที่สำคัญนะครับเหลืออีกกี่คดีเนี่ย นะครับที่อยู่ในชั้นศาลตอนนี้นะครับก็เยอะอยู่นะ ทุกท่านก็คอยติดตามแล้วกันเดี๋ยวก็จะมีอะไรก็จะอัปเดตข่าวส่งข่าวกันเหมือนเดิม นะส่วนทางฝั่งเชื่อมจิต ทั้งตัวทนายเองนะครับผมทนายเชื่อมจิตเองนะครับผมแล้วก็ตัวทาง พ่อแม่เด็กเชื่อมจิต เพจ นะครับผมของทางฝั่งเชื่อมจิตทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่เห็นเคลื่อนไหว นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไปหาข้อมูลทางฝั่งของแอดมินแล้วกันแอดมินที่อยู่ตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยมักโพสต์ไง นะครับหลังจากศาลตัดสินออกมาแล้วจะพูดอะไรอีก แล้วในกลุ่มเขามีการพูดคุยอะไรกันหรือเปล่าช่วงนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่มีสายรายงานช่วงนี้ สายข่าวไม่ได้รายงานเลยว่าเอ๊ะในกลุ่ม Open Chat Line ของแก๊งเชื่อมจิตเนี่ย ตอนนี้เขา เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่มีคำสั่งออกมาอีกรอบนี้ แพ้ตลอดกาลระนานเทินหรือไม่อย่างไรติดตามกันตอนต่อไปนะครับในส่วนของคดีนะ นี่นะครับ นะหลายคนก็ ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์นะ ทีนี้มันก็มีประเด็นนะครับที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับได้มีการออกมาพูดนะครับ ก็เลย พูดเกี่ยวกับท่านวอนิดนึงนะครับทุกท่าน ทางมูลนิธิ ทนายกองทัพธรรมแสดงความเห็นโดยสุจริต และ โดยธรรม กรณีววชิระเมธีไม่ผิดอาญาและพระธรรมวินัย ต่างจากทนายท่านอื่นและบุคคลอื่นมิเข้าข้างหรือ มีการโทรศัพท์มาให้พูดแก้ตัวแต่อย่างใด คือทนายอนันต์ชัยก็ยืนยันว่าก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกับทางท่านว เลย นะครับไม่มีการโทรมา ให้แก้ตัวแก้ต่างช่วยโน่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือทางทนายอนันต์ชัยนะครับก็ยืนยันแบบนี้ทุกท่านก็พิจารณาเอานะครับผมนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะเราก็อย่า ไปโจมตีกันหรืออย่าไปด่าอย่าไปว่ากันนะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าข้างคนนั้นแล้วก็ต้องมาด่าคนนี้ในเรื่องที่แบบ มันก็ยังไม่กระจ่าง นะครับ แต่ผมเข้าใจอยู่นะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับผมก็จะไม่เห็นด้วยกับท่านวอเท่าที่ผมดูข่าวแล้วก็ดูคอมเมนต์ดู หลายๆเพจที่ก็ตีข่าวนะก็ไม่เห็นด้วย นะครับ อ่ะก็ว่ากันไป นะครับแม้แต่ใน อเวนเจอร์ เองนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นต่างกันถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่มาฟ้องกันเองนะ อเวนเจอร์ คงไม่หรอกนะแต่ว่าความเห็นมันต่างกันก็ว่าไปตามความเห็นเฉยๆนะครับแล้วก็โพสต์ถัดมาอีกรอบนึงนะครับผมผลสอบไร่เชิญตะวันเนี่ยที่อยู่เชียงรายนะเกี่ยวกับที่ดินของท่านวอเนี่ยนะ ก็เห็นว่าไม่ได้มีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ นะครับแล้วคนที่แสดงความคิดเห็นว่า ลุกป่า จะออกมาขอโทษหรือไม่อย่างไรตอบหน่อยนะครับนี่ทนายอนันต์ชัยก็ขยี้ไปเฉยเลย ดีนะผมไม่ได้ลงข่าวนี้นะครับเหลือเกี่ยวกับบุกรุกป่าสงวน นะครับเพราะว่า มันมีแต่ข่าวลือออกมาตามช่องต่างๆผมก็ยังไม่มั่นใจก็เลยยังไม่ได้อัปเดตข่าว แต่ถามว่าถ้าผมทำผมก็ไม่ยืนยันนะว่าผิดถูกหรือล้ำหรือไม่ล้ำนะถ้าผมพูดนะผมก็จะพูดกลางๆไว้ก่อนและนิสัยผมจะเป็นแบบนั้น นะครับจะไม่ชี้ยกเว้นเชื่อมจิตนะครับเชื่อมจิตก็จะมีชี้บ้าง นิดๆหน่อยๆโอเคก็ว่ากันไปตามกระบวนการว่ากันไปตามขั้นตอน นะครับถ้าในส่วนตัวผม บางประเด็นผมก็ไม่เห็นด้วยกับท่านวอนะครับในบางคำพูดที่ พูดเกี่ยวกับเรื่องดิไอคอนนะครับผม นะอันนี้ผมพูดตรงๆจากใจนะผมก็ไม่เห็นด้วยแต่การที่ผมไม่เห็นด้วยเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะ ไปด่าไปว่าหรือไปอะไรกับท่านอะไรก็คงไม่ นะครับ ผมก็จะอยู่ตรงจุดนี้ดีกว่า นะครับก็ดูอยู่ห่างนะครับผมเราก็ตามข่าวอย่างมีสตินั่นเอง นะครับส่วนท่านใดจะออกตัวแรงไม่แรงไงก็ มันก็แล้วแต่คนถนัดนะความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอทุกท่านก็แสดงความเห็น ได้ แบบปกติ นะครับอย่ามาด่าผมก็พอ ด่าแต่ทนวยก็พอนะครับ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ